สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Taryuji กับ Taryuji Channel นะครับ ตอนนี้นะครับท่านกำลังอยู่กับ อยู่กับผมนะครับ Taryuji เหมือนเดิมนะครับ อย่าอย่าไปสนใจตัวนี้มันมันอยู่ดีมันมันมันไปยืนหน้ากล้องนะมันรู้สึกมันอยากออกกล้องนะ <laughs> อยากออกกล้องนะ <laughs> วันนี้เราจะมาขายตัวนี้นะครับ เราจะมา present มันนะเอาไม่ใช่ ออกไป คือประเด็นอยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ย วันนี้เนี่ย กลับมาอีก <laughs> วันเนี้ยผมอ่าได้ของเล่นตัวใหม่มานะ ของเล่นตัวใหม่มาอ่าเข้าเรื่องอะไรดีกว่านะเอาเป็นว่าวันนี้ผมได้ออกไป ผมได้ของเล่นใหม่มานะครับเป็นในนี้ อ่า เป็นในนี้ แล้ว มันคือ มันคือกล่องกล่องเปล่าที่ข้างในไม่มีอะไร <laughs> แอบไปจิกร้านร้านคอมเข้ามานะ <laughs> ร้านขายโทรศัพท์ อ่า แล้วทีเนี้ยคือเรื่องของเรื่องผมได้ตัวนี้มานะครับ คือความจริงอ่ะ ผมอยากได้ เอางี้ดีกว่า ตัวเนี้ยมันคือ ผมไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> คือตัวเนี้ยมันมันออกมาใช่ไหมมันมันเพิ่งออกมาแล้วตอนเนี้ยรู้สึกว่า เราจะสามารถสั่งจองได้ผ่านได้ผ่านทาง ASUS ออนไลน์ถูกไหมก็คือต้องสั่งจอง ไม่ไม่ไม่เชิงสั่งจองคือต้องต้องสั่งออนไลน์นะ ซึ่งตัวสั่งออนไลน์เนี่ยตอนนี้รู้สึกจะมีอยู่แค่ตัวที่เป็นอ่า ที่เป็นโมเดล อ่าอะไรอ่ะ ตัวท็อปอะครับ ที่เป็นตัวแรมสี่จิก อ่า แต่ว่าตัวเนี้ยที่ผมสอยมา คือความจริงอะผมอยากได้ตัวสี่จิกแต่ว่าไปที่ร้านแล้วเขาบอกว่า หมด หมด หมดจ้า หมด โอ้ไม่ แล้วคือขี้เกียจรอแล้ว คือถ้ารอเนี่ยก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะมาแล้ว และอย่างหนึ่งผมก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสว่าจะเป็นสี่จิกหรือสองจิกเพราะปกติแล้วก็คงเล่นเกมเดียว ผมคงไม่บ้าแบบว่า เล่นถึงหนึ่งสามเกมพร้อมกันอะไรอย่างนี้ <laughs> นะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีอะไรบ้างอ้อผมลืมบอกไปไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยนะ ผมได้มามาจาก IT City นะครับ คือความจริงอะอยาก ไปซื้อของ ดี แท็ก ที่ว่ามันมีอะไรนะ ซื้อแบบไม่ติดโปรแต่เขาบอกว่ายังไม่จำหน่าย แล้วก็ถามว่าเมื่อไหร่จะจำหน่าย พี่แกก็บอกว่า ไม่มีกำหนดนะครับน้อง ไม่มีกำหนด โอ้ไม่ แล้วเมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ใช้ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาเลย นะ ตัวนี้นะครับ เป็น อ่า เห็นไหม เห็นไหม โฟกัสนิดนึง อ่า เป็น เป็นตัวซีรีส์ที่เป็น แซด อี ห้าห้าศูนย์ เอ็ม แอล นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย โดย ตัวสเปคของมันเนี่ย ก็จะเป็นตามที่ที่เห็นกันทั่วไปในโลกออนไลน์นะครับ ที่ที่เขาออกมา ก็ ก็คือ ก็คือ อ่า นี่ ซีรีส์ อ่า ไอ ไอโมเดล แซด อี ห้าห้าศูนย์ เอ็ม แอล นะครับ สีดำ อ่า ใช่ ผมซื้อสีดำ ตอนผมไปซื้อเนี่ยมันมีอยู่สามสีนะครับ คือ คือมีดำ มีขาว แล้วก็มีแดงนะครับ แต่จะเอาสีขาวมันก็ก็กลัว เอ้ย มันจะเปื้อนเลอะหรือเปล่า เพราะว่า เอ้ย เปื้อนง่ายหรือเปล่า เพราะตัวเองก็เป็นคนซกมก <laughs> ก็สีดำแล้วกันนะครับ เพราะถ้าสีแดงก็อาจจะไม่ดูไม่ค่อยเข้ากับตัวเองเท่าไหร่นะครับ ตัว Intel ตัวนี้นะครับ จะเป็น เอ็ม อาร์ เอฟ แซด สามห้าหกศูนย์ นะครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์นะครับ แรม สอง กิกนะครับ ตัวนี้แรม สอง กิก รอม สิบหก กิกะไบต์นะครับ หน้าจออยู่ที่ประมาณ ห้า จุด เอ้ย ไม่ใช่ประมาณหรอก อยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ หน้าจออยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้ว ในนี้เนี่ย มันเขียนมาว่า มันจะโฟกัสอะไรกันนักกันนะ <laughs> ในนี้ โฟกัสหลายรอบเหลือเกิน ในเนี้ยมันบอกว่ามันแถม headset มาด้วยหูฟัง แต่ว่าตอนผมซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่าตัวตัวเนี้ยมันไม่มีมาให้นะครับ ตัวนี้คือตัวที่มันขายอยู่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ อะครับ ตัวที่ขาย เจ็ดพัน นะตีเป็นง่ายก็คือ เจ็ดพัน อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง พอแกะกล่องมาปุ๊บ เราก็จะเจอ เนี่ย อ่า เราก็จะเจอตัว Asus ของเรานั่นเอง แต่ตัวเนี้ยผมติดฟิล์มมาแล้ว ความ อ่า ก็คือตอนซื้อปุ๊บก็ติดฟิล์มมาเลย แล้วก็ลองลองเล่นแล้วมันมันก็เลยนิดหนึ่งนะครับ อ่า จะเห็นไหมเนี่ย เนี่ย คือแบบตัว ตัว ตัวเนี้ย เจ็ดพัน รูปลักษณ์แทบไม่ต่างอะไรกับตัวท็อปเลยอะนะ ข้างหลังก็เนี่ย อะฟก คือลำบากไหมเวลา คือแบบจะให้ จะให้คนช่วยถ่ายก็ดันนอนไปกันหมดแล้ว <laughs> อ่า เนี่ยคือข้างหลังก็จะเหมือนกัน คือมีแฟลชนะครับ มีแฟลชตรงนี้เป็นกล้องนะครับ อันนี้เป็นกล้องดูจากนิ้วโป้งผมนะ อันนี้เป็น อ่า สวิตช์คุมเสียงนะครับ เปิด เปิดดังกับเปิดเบา เพิ่มลดนะ ลำโพง ลำโพงอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ที่เป็นเส้นๆนะ ลำโพง อ่า ตรงนี้เป็นลำโพง ตรงข้างหลังนี้จะเป็นโลโก้ Zenfone นะครับ อันนี้จะเป็นปุ่ม back นะข้างหน้า ข้างหน้าจะเป็น back เป็น home แล้วก็ ปุ่มเปิดดูว่าเรา เราเปิด แอปอะไรไว้อยู่บ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าจะ ห้า ห้าล้านพิกเซล ถ้าผมจำไม่ผิดนะ กล้องหลัง สิบสาม ล้านนะครับ กล้องหน้า ห้า ล้าน อ่า ทีนี้ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับ ไม่มีอะไรเนาะ อันนี้เป็นแจ็ค ตรงนี้เป็นแจ็ค เห็นไหม อ่า ตรงนี้เป็นแจ็ค อ่า เอาไว้เสียบหูฟัง นะครับ อันนี้เป็นช่อง ยู เอส บี อ่า ทีนี้ เรามาดูว่าในกล่องมันมีอะไรมั่ง ในกล่องอ่ะ พอเปิดมาปุ๊บ มันก็จะมีคู่มือให้เราสองเล่ม เป็นคู่มือที่ ผมไม่เคยอ่าน <laughs> เป็นคู่มือที่ไม่เคยอ่าน <laughs> โยนมันทิ้งไปนะ แล้วข้างในเนี่ยก็จะมีสายชาร์จกับตัวตัวชาร์จ เป็น อ่า เป็นอะแดปอะแดปเตอร์กับตัว ยู เอส บี นะครับ อันนี้เป็น ยู เอส บี แต่ว่าความตอนตอนมันมาตอนแรกอ่ะ เขาพันมาดีนะ อันนี้ผมแกะออกมาละ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เป็นสายชาร์จ อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าข้างในเนี่ยมัน เอ้ย พอเปิดเนี่ยมันจะเป็นไง ตัวนี้เป็น Android ห้าจุดศูนย์ นะครับ Lillipop ตรงเนี้ย แต่ความจริงมันเปิดขึ้นมาแล้วแหละ อ่ะ พอกดมาปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้ แงบแงบ ก็ อุ้ย ต้องปิดรหัสนิดนึง <laughs> ต้องนิดนึง <laughs> เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ก็ก็ถ้าเอาว่าลื่นไหมก็โอเคนะ ผมว่าลื่นลื่นลื่นมาก ลื่นลื่นแบบลื่นอ่ะ พึงพอใจอยู่ พึงพอใจระดับหนึ่งนะครับ เรื่องกล้องก็โอเคนะครับ กล้องก็ชัดอยู่ ชัดชัดพอสมควรเหมือนกันนะครับ อ่า แอป แอป อ่า เราไปดูที่ตัว about ของมันแล้วกันเนาะ อ่า อยู่ไหนว่า อยู่นี่ ตัว about อ่ะ เรามาดูที่ status นะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่า Android ห้าจุดศูนย์ นะครับ ตามที่เห็นกันเนาะ ก็ไม่มีอะไรแหละ มันก็คง การรีวิวโทรศัพท์ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้มันมีอะไร คือ คือถ้าใครอยากได้เนี่ยผมว่ามัน ถามว่า เจ็ดพัน เนี่ยคุ้มไหมแบบผมว่าคุ้มนะ คุ้มเกินคุ้มเลยแหละ เวลาเล่นเกมอะไรเงี้ยก็ไหลลื่นนะ ปกติ ก็ไหลอะ แต่ว่าอันนี้เนื่องจากว่าผมเพิ่งซื้อมาแล้วก็ ยังไม่ทำอะไรกับมันเลย อย่างมากก็มีมีลงไอ้นี่นิดนึง <laughs> ซื้อมาแล้วก็เล่นไม่ไม่ยังยังเล่นไม่จบเลยนะ ก็คงไม่มีอะไรนะครับ ถามว่าโอเคไหมก็โอเค สรุปแล้วผมมารีวิวอะไรวันเนี้ย มันคือคือมันมีประโยชน์ไหมถามจริงคลิปนี้เนี่ย <laughs> แทบไม่มีประโยชน์เลย <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้ก็ไม่รู้จะ ไม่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 รู้จะพูดทำไมอ่ะ คือแบบว่าถ้าเกิดว่า ใครอยากได้ก็คงไปเดินเดินเดินไปดูดูเอาแล้วก็ไปดูไปลองเล่นง่ายกว่าไหมไปนั่งดูรีวิวอะไร <laughs> รีวิวไร้สาระของผมนะมันถึงของผมของคนอื่นเขาคงเขาคงไม่ประโยชน์กับของคนอื่นแหละ แต่ว่าของผมมันไร้สาระมากเลย รีวิวอะไรก็ไม่รู้ โอเค อ้อ แล้วก็ตัวผมลืมบอกไปคุณสมบัติของ ASUS นะครับ มันก็จะมีแบบว่ามี พี ซี Link นะครับ ที่สามารถต่อแสดงผลขึ้นทางจอคอมพิวเตอร์ได้ แต่ว่ามันอยู่ไหนอะ ส่วนฟังก์ชันอื่นเนี่ยผมยังไม่ได้ลองเล่นเลย ไหนอะ อ่า อยู่ไหนอะ ผมหาไม่เจออะ นี่หรือเปล่า Two อ่า เนี่ยมันจะมี พี ซี Link เห็นไหมครับ สีชมพู ชมพู เห็นไหมอ่า เนี่ยแหละมันจะมี พี ซี Link อยู่ ก็มันมันสามารถเอาเวลาเวลาเราเล่นเนี่ย เราก็สามารถเอาไปแสดงผลทางจอคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนหลังเนี่ยผมอาจจะ cast เกมไอเกม Android ด้วยไหนๆก็ไหนๆละไหนๆก็สอยมาแล้ว <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเคยรีวิว ที่เป็น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นตัวแรกนะครับ ก็ ใครชอบหรือไม่ชอบอะไรก็แนะนำใต้คอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์ที่วิดีโอนี้ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าถ้าถ้ามีตังค์ซื้อตัวอื่น <laughs> ถ้ามีตังค์ซื้ออย่างอื่นนะ <laughs> โอเค งั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ